เตรียมรับจุดพีคนะเอา หนักทุกพื้นที่ สาธารณสุขเตือนอีกสองสัปดาห์รับจุดพีค นะส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนาแล้ว เก้าจุดสี่ หมื่นคนไอ้ยา ไอ้ยา เกือบแสนนะนี่ส่งกลับมา ถ้าไม่ส่งกลับนี่เต็มอยู่ในกรุงเทพแล้วนี่เกือบแสนนะเนี่ยตอนเนี้ย ไม่งั้นกรุงเทพจะเยอะกว่าเพื่อนว่างั้น นะขนาดส่งกลับยังเยอะกว่าเพื่อนเลยตอนเนี้ย กรุงเทพจะเยอะกว่าเพื่อน นี่ส่งกลับจากกรุงเทพนี่ แล้วนะส่งแล้วนะนี่ส่งแล้วนะถ้ายังไม่ส่งแล้วก็ โอ้โหเมืองโควิดเลยนั่นน่ะ เมืองโควิดเลยนะเนี่ย ถ้าไม่ได้ส่งกลับไม่มีที่รักษาเลยนะเนี่ย เกือบแสนนะ เก้าจุดสี่ หมื่นคนเนี่ยเท่าไหร่ เก้าจุดสี่ หมื่นคนนี่ไม่ใช่น้อยๆนะเกือบแสนน่ะโรงพยาบาลรับมือไหวเหรอ แสนคนเนี่ยยังไม่นับที่ค้างอยู่ในกรุงเทพนะค้างในโรงพยาบาลแล้วก็รอเข้าโรงพยาบาลอยู่ ยังไม่นับที่ค้างในโรงพยาบาลและรอเข้าโรงพยาบาลอยู่นะค้างโรงพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลแล้วอยู่บ้านรอเข้าโรงพยาบาลยังไม่นับว่าเนี่ยที่กรุงเทพนะ ส่งกลับแล้ว เก้าจุดสี่ หมื่นคนเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ใช่ธรรมดาเลย เก้าจุดสี่ หมื่นคนเนี่ยแล้วถ้าไม่รู้วิธีจัดการกับมันจริงๆนี่ยาก ยาก ตอนนี้ยังมีข่าวอีกเดี๋ยวเดี๋ยวข่าวต่อไปจะอาจารย์วิเคราะห์ไปหน่อยก็ได้ แป๊บวิเคราะห์ไปนิดนึงข่าวต่อไปบอกโอ้โหฟ้าทลายโจรขาดเลยนะสมุนไพรขาดผลิตไม่ทันเลย อาจารย์ว่า ดีผลิตแต่ดีแล้วช่วยกันไปนะแต่มันไม่พอหรอก มันไม่พอหรอกแจกยังไงก็ไม่พอหรอกถ้าสอนให้คนพึ่งตนนะพอ สอนให้คนพึ่งตนนะพอแต่ผลิตแจกยังไงก็ไม่พอหรอกแต่ดีนะไม่ใช่ไม่ดีนะสนับสนุนช่วยเต็มที่ช่วยกันผลิตแจกกันเต็มที่เพราะมันต้องแบ่งเบากันเป็นเรื่องที่ดีแต่บอกได้เลยว่าไม่พอหรอก แต่ถ้าสอนให้คนพึ่งตนนี่พอ แต่ละคนเนี่ยพึ่งตน นะปลูกฟ้าทลายโจรไม่ทันก็ใช้สมุนไพรที่มีอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ ซึ่ง มีฤทธิ์เหมือนฟ้าทลายโจรนี่แหละหลายอันดีกว่าด้วย แล้วแต่มันจะถูกกันกับใครอ่ะบางคนถูกฟ้าทลายโจรใช้ฟ้าทลายโจรบางคนถูก อย่างอื่นก็ใช้อย่างอื่น ใครจะถูกกับอะไรเท่านั้นเองนะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วนี่ถูกกับสมุนไพรที่เรามีอยู่นี่แหละสมุนไพรใกล้ตัวนะพระเจ้าบอกมีประสิทธิภาพที่สุด แล้วจริงๆมีเยอะสมุนไพรในประเทศไทยกว่า สองหมื่น ชนิด แล้วรู้จักใช้ดีๆเนี่ยโอ้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะบอกกันใช้สมุนไพรใกล้ตัวที่เราได้วิจัยมาแล้วอ่ะ นะจะฟ้าทลายโจรก็ได้นะหรือตัวอื่นๆก็ได้เดี๋ยวจะบอกมันมีตัวอื่นๆเยอะแยะอาจารย์วิจัยมาแล้วเนี่ยไม่มีปัญหา อาจารย์ไม่ได้หวั่นไหวเลยฟ้าทลายโจรจะไม่พอเนี่ยไม่ได้หวั่นไหวเลย นะเพราะฉะนั้น ก็ผลิตเต็มที่ฟ้าทลายโจรก็ช่วยกันเต็มที่แต่ไม่ต้องไปกลัวว่าโอ้โหไม่ได้ฟ้าทลายโจรจะ ลำบากบางคนก็เอาใครถูกฟ้าทลายโจรใช้ไปใครไม่ถูกหรือถูกแต่มันหาไม่ได้ ก็ใช้อย่างอื่น ใช้อย่างอื่นไปไม่ต้องไปกังวล ประสิทธิภาพพอๆกันหลายอันดีกว่าด้วยจะบอกให้ <laughs> หลายอันเนี่ยใช้ได้ถูกสมดุลร้อนเย็นนะดีกว่าฟ้าทลายโจรอีก นี่พูดชัดเลยนะโดยประสบการณ์ของอาจารย์เนี่ย นะหลายอันดีกว่าฟ้าทลายโจรอีก นะอย่างนี้เป็นต้นนะถ้าใช้เป็น ไม่ได้กังวลเลยนะ <laughs> ฟ้าทลายโจรแต่พูดก็พูดแต่เป็นยาที่ขมขื่นหน่อยมันขมอ่ะมันขมขื่น มียาที่ไม่ขมเท่าฟ้าทลายโจรแต่มีฤทธิ์เท่าฟ้าทลายโจรหรือดีกว่าฟ้าทลายโจรอีกนะหรืออาจจะน้อยกว่าหรือจะเท่ากันหรือจะดีกว่าก็ได้ทั้งนั้นมีทั้งนั้นนะ ใช้ได้ดีๆได้ฤทธิ์ยิ่งกว่าอีกนะ ไม่ต้องไปกังวลหรอกนะดีฟ้าทลายโจรก็ดีอยู่แล้วนะดีฟ้าทลายโจรอาจารย์ก็สนับสนุน นะเอาเลยนะดีนะแต่มันขมขื่นหน่อยนะถ้าไปกินแบบไม่มีแคปซูลเนี่ยคุณเอ้ยใบเดียวขมทั้งวันนะนะ <laughs> ใบเดียวขมทั้งวัน แต่ถ้ามีแคปซูลก็ยังชั่วหน่อยนะกลืนลงไป นะก็ยังชั่วหน่อย <laughs> เป็นแคปซูลเป็นลูกกลอนเนี่ยก็ยังชั่วนะแต่ไปกินสดๆเนี่ยโอ้โห คือไปต้มกินเนี่ยโอ้โหใครกลืนลงเนี่ยเก่งมากนะ มันขมขื่นจริงๆนะมียาที่ไม่ขมขื่นขนาดนั้น <laughs> มีนะค่อยๆเรียนรู้ไปฟ้าทลายโจรก็ใช้ได้ตัวอื่นก็ใช้ได้มีฤทธิ์พอๆกันกับฟ้าทลายโจรหรือดีกว่าด้วย นะเยอะนะถ้าเรารู้จักสมดุลร้อนเย็นเนี่ยมีฤทธิ์เยอะไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวล นะสรุปแล้วนี่นะ แจกนี่มันไม่พอหรอกเชื่อเถอะ อาจารย์เลยแจกปัญญาตอนนี้เพราะอาจารย์แจกสมุนไพรเนี่ยอาจารย์รู้ว่าไม่พอแจกหรอกแต่ก็ มีแจกบ้างมีขายบ้างนะ ใครมีตังเราก็ขายให้นะใครไม่มีตังเราก็แจกให้นะแต่แจกยังไงมันก็ไม่พอหรอกเราก็รู้อยู่นะแจกในที่ที่เขาเดือดร้อนเขาไม่มีตังที่ที่ควรช่วยเอาเราก็แจกไป นะแจกสมุนไพรนู่นนี่ไป นะเราก็มีแจกมีขาย นะตามอัตภาพมันผลิตมากก็ไม่ได้หรอกแต่ที่จะผลิตได้มากที่สุดคือปัญญาอาจารย์ให้ปัญญาเป็นหลักไปทำเอาไปทำเอาอาจารย์ให้ทำเอาเป็นหลักเลย ทำไม่ได้จริงๆเราถึงหนุนเข้าไป เราถึงช่วยเข้าไปนะอาจารย์เน้นให้ปัญญาให้คนพึ่งตนเป็นหลัก ไปใช้ของที่อยู่ใกล้ตัวในตัวนั่นแหละ ทำเอาเองได้เลยมันก็แบ่งเบาภาระของทุกคนใช่ไหม มันต้องพึ่งตนนะมันถึงจะพอ มันพึ่งตนมันถึงจะพอตอนนี้มันคนติดเชื้อเยอะนะเอาแค่เก้าหมื่นคนนี่คุณไหวเหรอ ผลิตยาไหวเหรอให้คนเก้าหมื่นคนเนี่ย เก้าจุดสี่หมื่นนี่แล้วจะเพิ่มวันละนี่เพิ่มวันละสองหมื่นสองหมื่นแป๊บเดียวก็ เท่าไหร่แล้วล่ะนี่แสนแล้วนี่เฉพาะส่งกลับบ้านนะยังไม่นับที่อื่น ยังไม่ได้นับต่างจังหวัดเลยตอนนี้เยอะแยะไปหมดเลยเฉพาะส่งกลับบ้าน อ้าวหนักทุกพื้นที่สธเตือนอีกสองสัปดาห์รับจุดพีค ส่งผู้ติดเชื้อกลับภูมิลำเนาแล้ว เก้าจุดสี่ หมื่นคนอ่าเนี่ยส่งโอ้ยนะนี่เกือบแสนแล้วส่งกลับเนี่ยทำไมส่งกลับเต็มอยู่ในกรุงเทพมันแหละเป็นแสนเลยล่ะเนี่ย เกือบแสนแล้วส่งกลับ น่า ห้าสิงหาหกสี่ เมื่อวาน ที่กระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตน์ รัตนพงศ์ หัวหน้าผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขแถลงข่าวประเด็นการบริหารจัดการนำผู้ติดเชื้อโควิดกลับไปรักษาที่ภูมิลำเนาว่าขณะนี้มีการติดเชื้อในกรุงเทพและปริมณฑลปริมณฑลจำนวนมาก ซึ่งส่วนหนึ่งเป็นผู้ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในต่างจังหวัด เมื่อติดเชื้อก็ได้เดินทางกลับบ้านสาธารณสุขจึงมีนโยบายเพื่อแก้ปัญหาภาพรวมทั้งหมดว่างั้นนะ นายแพทย์ธงชัยกล่าวว่าสถานการณ์ปัจจุบันข้อมูลสะสมตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสี่สิงหาหกสี่ยืนยันมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เดินทางจากกทมและปริมณฑลกลับไปภูมิลำเนาทั่วประเทศ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบสี่ รายนี่เฉพาะที่ตรวจเจอนะไม่นับเขากลับเองนะ เป็นข้อมูลเฉพาะผู้ติดเชื้อในระบบนั่นนั่นอาจารย์พูดไปยังไม่ทันอ่านเนี่ย นะเฉพาะในระบบนะเนี่ยแต่จริงๆคงมี คนเดินทางกลับไปมากกว่านี้นั่นว่าแล้วนะอาจารย์ว่าไปก่อนแล้วยังไม่ทันได้อ่านเลยนะเนี่ยนะท่านก็ว่าตรงกันเลย นะส่วนใหญ่จะกว่าครึ่งหนึ่งจะอยู่ในภาคอีสานอ๋อภาคเราเลยเนี่ยนะ โอ้พี่น้องอีสานเอ้ยนะสมุนไพรที่บ้านเราเยอะเด้อนะฟังดีๆเด้อนะ สมุนไพรที่บ้านเราเพียบไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง นะกลับบ้านเราเลยดีที่สุดแล้วอาจารย์ว่าคิดถูกก็แหละถ้าเป็นอาจารย์นะอาจารย์จะไม่อยู่กรุงเทพเด็ดขาดเลยนะเป็นโควิดเนี่ยนะ มันมีแต่ต้นเสานะมันไม่มีต้นพืชอะไรนะ มีแต่ต้นอิฐต้นปูนนะไม่กินอะไรอะนะ อาหารก็ลำบากสมุนไพรก็ไม่มีอาจารย์ไม่อยู่นะเป็นอาจารย์ก็ โอ้กักตัวไม่ให้กลับหนีกลับเลยนะหนีกลับบ้านเลยนะถ้าเป็นอาจารย์ก็ไปแล้วกลับบ้านแล้ววะ กลับบ้านเรารักรออยู่ <laughs> เป็นอาจารย์ยังไงอาจารย์ก็กลับเรื่องอะไรไปอยู่กรุงเทพนะเป็นพูดใจจริงๆเลยนะเพราะมันไม่ไม่มีที่พึ่งอะไรในกรุงเทพอ่ะไม่มีที่พึ่งสำหรับอาจารย์ในกรุงเทพอ่ะอย่าไปพึ่งอะไรมีแต่กรุงเทพจะพึ่งคนอื่นนะ มีแต่จะส่งไปช่วยเท่านั้นเองนะเออกรุงเทพเดือดร้อนอะไรมีแต่ นอกชนบทจะส่งไปช่วยนั่นแหละนะ นะกรุงเทพจะช่วยใครช่วยไม่ช่วยไม่ได้หรอกตอนนี้อย่าไปหวังพึ่งกรุงเทพกรุงเทพช่วยใครไม่ได้เพราะ อาหารก็ ที่ปลูกพืชไม่มีอ่ะ มีน้อยอ่ะ ที่ปลูกพืชมีน้อยจะมีอาหารมีสมุนไพรอะไรนักหนา แต่จะมีบ้างบางท่านปลูกมันก็เอาตัวเองรอดอ่ะใช่ไหมได้น้อยหนึ่งก็เอาตัวเองรอดได้แต่ช่วยคนอื่นมากก็ช่วยไม่ได้ นะก็ช่วยได้เท่าที่ตัวเองช่วยได้นะที่กรุงเทพมีที่ปลูกน้อยอาจารย์ไม่อยู่เด็ดขาดแต่ถ้ามันต้องอยู่มันออกไปไม่ได้นะ นะมีพื้นที่น้อยๆจะปลูกพื้นที่น้อยๆไม่มีพื้นที่อะไรปลูกใส่กระถาง นะพ่อครูก็แนะนำปลูกใส่กระถางเลย นะปลูกผักปลูกสมุนไพรต่างๆปลูกใส่กระถางเลย มันได้อาศัย ให้มันได้ใช้ได้อาศัยปลูกกระถางแขวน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 ขึ้นไปเลยนะปลูกเข้าไปเลยรดตั้งแต่บนนะมันหยดลงมาข้างล่าง <coughs> ให้ได้อาศัย <coughs> ก็ต้องปลูกอ่ะ แล้วคนอื่นก็จะได้เอาเข้าไปหนุนได้ดีแล้วล่ะถ้าเป็นอาจารย์เนี่ยอาจารย์ไม่กลัวว่าเชื้อมันจะไปติดที่ต่างจังหวัด ทีแรกเขากลัวนะเขาจะล็อกดาวน์เนี่ยเขาก็ล็อกดาวน์ให้อยู่ในกรุงเทพแต่เสร็จแล้วพอล็อกดาวน์ในกรุงเทพติดกันมากๆมากๆมันรักษากันไม่ได้มันแออัด มาทั้งแออัดที่อยู่ในกรุงเทพมาทั้งแออัดติดกันไปกันมาอยู่งั้นนะทั้งอาหารกินก็ลำบากสมุนไพรก็ลำบากอะไรก็ลำบากไปหมดอยู่ในกรุงเทพนะเมืองที่ลำบากที่สุดในโลก นะเมืองหลวงทุกทุกประเทศนั่นแหละอย่าว่าแต่ กรุงเทพเลยเมืองหลวงทุกประเทศนั่นแหละคนไปออกันไว้เยอะไงไปออกันเยอะแต่ไม่ได้ทำกสิกรรมหรอกไปออทำธุรกิจอื่นๆ ไม่ใช่กสิกรรมหรอกมันอาหารการกินน้อย สมุนไพรน้อย มันมีแต่ ตึกรามบ้านช่องนั่นแหละเมืองหลวงทุกเมืองหลวงนั่นแหละรวมทั้งเมืองใหญ่ๆด้วยทุกเมืองนั่นแหละไม่ใช่แต่เมืองหลวงหรอกทั่วโลกเมืองใหญ่ๆนะเขาไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีอาหารการกินไม่ค่อยมีสมุนไพรหรอก ก็จะมีแต่ตึกรามบ้านช่องนั่นแหละ นะเป็นส่วนใหญ่ไปทำธุรกิจทั่วไป นะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นโอ้โหเป็นเมืองที่ลำบากที่สุดในโลกพึ่งตัวเองได้ยากที่สุดก็คือเมืองที่ไม่มีกสิกรรม พึ่งตัวเองได้ยากที่สุดส่วนชนบทนะโอ้โห พึ่งตัวเองได้ง่ายที่สุดเลย ไปชนบทวันนี้นี่ยังไม่ต้องไปปลูกอะไรหรอกไปเก็บมายาราบไปเก็บหญ้าคาไปเก็บสาบเสือเก็บหญ้านางเก็บฟ้าทลายโจรลูกใต้ใบเก็บโอ้โหรางจืดนะโอ้บอระเพ็ดเก็บอะไรโอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยสมุนไพรใกล้ตัวนะเต็มไปหมดเลยแก้โควิดได้ทั้งนั้นนะ มายาราบยักษ์มายาราบเล็กนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกจะบอกนะตะไคร้ใบมะกรูดอะไรพวกนี้ <laughs> มันเยอะแยะไปหมดเลยนะ โอ้นะเดินเก็บยังไม่ทันต้องปลูกอะไรหรอก เนี่ยศูนย์กักตัว ผู้ป่วยนี่นะศูนย์ที่อ้าวที่พักผู้ป่วยที่พักที่กักตัวผู้ป่วยนะนะ นะ ที่พักที่กักตัวผู้ป่วยต่างๆนะโรงพยาบาลสนามทั้งหลายนะ ไม่ต้องอะไรมากหรอกในโรงพยาบาลสนามนั่นแหละนะ ให้ผู้ป่วยนะเดินหาสมุนไพรในโรงพยาบาลสนามนะก็เพียบแล้ว ให้ชาวบ้านนี่ช่วยกันอสมชาวบ้านเก็บสมุนไพรมาให้กันต้มกินอาบโอ้ยตอนนี้ก็ดีแล้วนะทำอาหารสุขภาพกินโอ้ยแป๊บเดียวดีขึ้นดีขึ้นไอ้รอเข้าโรงพยาบาลนะไม่ต้องเข้าเลยนะ